สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับกสิมาเว้าเรื่องนะครับ แม่วัวหนึ่งตัวนะครับ ให้ลูกได้กี่ตัวนะครับ <laughs> นะครับ อืม แม่งัวโตหนึ่งนี่สิให้ลูกได้จักโตนะครับ ตลอดชีวิตของมันเนาะครับเนาะอืมตำราบ่ได้เขียนไว้ครับ <laughs> ว่าแม่งัวตัวหนึ่งนี่ มันสิให้ลูกได้จักโตนะครับเนาะแต่ว่าตำราเขียนไว้ว่านะครับอ่าแม่งัวตัวหนึ่งนี่ มันก็สิให้ลูกอ่าไปจนกว่าอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีเนาะครับเนาะอืมอ่าเฮาก็ต้องมาเบิ่งฝีมือของเฮาแล้วครับนี่ <laughs> อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเฮานะครับ แล้วก็ศักยภาพของเฮานะครับเนาะว่าสิเฮ็ดให้งัวนะครับ ออกลูกได้ปีละโตบ่นะครับเนาะ <laughs> อ่านะครับอืมงัวบางโตนี่อ่าออกลูกมาได้เดือนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับอืมเดือนเดียวนะครับ มันก็กลับสัตว์แล้วครับอืมอ่าบางโตก็สองเดือนนะครับอ่าสองเดือนนี่คือเวลาที่เหมาะสมเนาะครับเนาะอืมถ้าผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดให้งัวอ่ากลับสัตว์ได้นะครับ ภายในสองเดือนนะครับอืมมันก็สิอ่าให้ลูกได้ปีละโตนะครับ ตามที่เพิ่นบอกเนาะครับเนาะอืม <laughs> นะครับ แม่วัวหนึ่งตัวนะครับ ให้ลูกได้กี่ตัวนะครับอืมอืมตำราบ่ได้บอกไว้ครับ <laughs> อ่าตำราบอกไว้แค่ว่านะครับ แม่งัวตัวหนึ่งนะครับ สามารถให้ลูกได้ไปจนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีเนาะครับเนาะอืมแต่ว่างัวตัวหนึ่งนี่นะครับงัวบางตัวนี่อ่ามีอายุยืนถึง สี่สิบ ปีเลยเด้ครับอืมเนาะอ่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ประกอบการตัดสินใจเนาะครับเนาะว่าเราต้องปล่อยงัวเราไปตอนอายุจักปีเนาะครับเนาะอืมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ